สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านปางขอนจัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาความเสื่อมโทรมของป่าต้นน้ำแม่กลอง
แต่เดิมก่อนจะตั้งสถานีมันจะมีสภาพปัญหาอยู่ สองสาม ประเด็นที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะคือเรื่องการบุกรุกทรัพยากรป่าไม้นะครับเรื่องปัญหาคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่แล้วก็เรื่องปัญหายาเสพติดนะครับซึ่งเมื่อมีปัญหาหลักสามประการนี่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับท่านเสด็จ มาทรงทอดพระเนตรบริเวณดอยเกลี้ยซึ่งเป็นบริเวณภูเขาที่สูงที่สุดของพื้นที่บ้านปางขอนแห่งนี้นะครับท่านก็มีแนวพระราชดำริที่จะจัดตั้งโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ราษฎรได้เกิดการเรียนรู้ในการทำการเกษตรแผนใหม่นะครับแล้วก็ร่วมกันรักษาทรัพยากรป่าไม้ทำให้คุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะพระองค์ท่านทรงเล็งเห็น ถึงความยากลำบากของราษฎรนะครับต้องการพัฒนาในสภาพพื้นที่เรื่องป่าไม้เรื่องของคุณภาพชีวิตนะครับซาบซึ้งใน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 พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเป็นอย่างยิ่งครับ
จากการประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆในการสนองพระราชดำริ สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านปางขอนได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่ ทั้งเป็นแหล่งจ้างงานการฝึกปฏิบัติการปลูกและการดูแลพืชผักผลไม้ต่างๆโดยเฉพาะการปลูกกาแฟอาราบิก้า ส่งผลให้ราษฎรมีรายได้เพียงพอสำหรับการเลี้ยงครอบครัวและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับตั้งแต่พระราชินีได้เข้ามา จัดตั้งโครงการพระราชดำริ ก็ได้มีการปลูกป่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้มีการแนะนำให้ชาวบ้านปลูก พืชเช่นกาแฟลูกท้อพืชเมืองหนาวอะไรเงี้ยครับก็เลยดีขึ้นมากแล้วครับตอนนี้ ความรู้สึกของผมก็อยากขอบคุณท่านมากๆครับคือ เพราะท่านเข้ามาช่วยชาวบ้านทางราษฎรนะครับก็เลยทำให้ราษฎรไม่ต้องจมปากกับพืชพวกฝิ่นอะไรพวกนี้อีกแล้วครับนอกจากจะทำให้ชาวบ้าน มีรายได้ที่ดีขึ้นแล้วก็ ยังช่วยให้ป่า อุดมสมบูรณ์ขึ้นอีกครับก็อยากจะบอกพระองค์ว่า ผม ผมขอบคุณมากๆครับที่มาช่วยให้ที่นี่ดีขึ้นขนาดนี้ครับ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ผืนป่าแห่งนี้กลับคืนความสมบูรณ์ เป็นแหล่งต้นน้ำที่หล่อเลี้ยงสรรพชีวิตได้อย่างมั่นคงสืบไป